오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
หูจะแตก
สวัสดีครับ ผมนายพิสิฐสมพวก วันนี้ผมจะมาสอนลงโปรแกรม Android กันนะครับ โปรแกรมแรก JDK หรือว่า Java นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป Next ครับ Next รอสักแป๊บหนึ่ง ขอลูกอมนะครับ ลูกอมเปลี่ยนเสียงครับผม
เมื่อกี้ของอาจารย์ดาวบ้าบอ
ต่อไป next รอสักครู่หนึ่ง พึ่งบินผ่าน Close ลองโปรแกรมมันรันขึ้นมา ปิดเบราว์เซอร์ เสร็จแล้ว ลงอีกคลิป ดับเบิลคลิกเข้าไป รอโปรแกรมรัน เสียงแบบนี้ทั้งวันทั้งคืน รอ เสร็จแล้ว ปิดไปก่อน โอเค ต่อไป ลง install next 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 แล้วก็ next Intel รอโปรแกรม next อีกครั้งหนึ่ง Finish รอโปรแกรมลง เมื่อโหลดรอบแรกไปแล้วมันจะขึ้นมารอบที่สอง Intel 7 Pack คลิกเข้าไป อ๋อ
ยังไม่กดออยอ่ะ
อ๋อ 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 Intel จากนั้น เราจะรอ มันรันโปรแกรม เมื่อมีเวลาว่าง เราควรจะเต้น music
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일.
พอ
오빤 강남스타일.
เหนื่อย
ครับผม เมื่อการลงโปรแกรมเสร็จสิ้นแล้ว เราก็ปิดหน้าเพจนี้ลงนะครับ Start ไปที่ Android ครับ เลือก AVD Major นั่น ขึ้นมา กด New เขียนชื่อเราลงไปครับ ชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมเลือกนมโตครับ เสร็จแล้วเลือก Android 4.1 ที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วก็ Create AVD ครับ โอเค คลิกชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้ครับ แล้วกด Start หลัก
เนี่ยค้าง
แล้วรอลงแป๊บหนึ่งนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็เสร็จสิ้นวิธีการลง Android แล้วครับ ขอบคุณครับ